อ่านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ จะมาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับ Reaper สักนิดหนึ่งนะครับโดยการใช้ปลั๊กอินนะครับผม ซึ่งผมก็จะมีลิงก์แจกไว้ด้านล่างนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับผม อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วเขาจะเข้าไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับผมแล้วผมก็ย้ายมาอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับจากนั้นให้คลิกขวานะครับเลือก WinRAR นะครับแล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น extract here นะครับผมก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งปลั๊กอินบางตัวมันลงได้แบบง่ายๆนะครับแต่อาจจะมีบางตัวที่ลงไปแล้วเราหาไฟล์ .dll ไม่เจอนะครับเพื่อนๆก็จะเจอปัญหาได้นะครับ เมื่อแตกไฟล์มาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่ไดรฟ์ C ของเรานะครับสมมุติว่าผมจะสร้างเป็น Reaper แบบ สามสิบสอง บิตนะครับผมซึ่งตัว Reaper ผมก็แจกไปแล้วนะครับเป็น Reaper แบบ Portable นะครับคือไม่ต้อง ไม่ต้องติดตั้งนะครับแตกไฟล์ก็ใช้งานได้เลยนะครับเป็นแบบ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตตรงนี้นะครับผม Program Files นี่คือ หกสิบสี่ บิตนะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นี่คือ สามสิบสอง บิตนะครับสมมติว่าผมจะสร้างที่นี่นะครับผมที่ สามสิบสอง บิตก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม เพื่อนๆจะไม่เห็นตัว Reaper นะครับซึ่งซึ่งถ้าเราติดตั้งเนี่ยจะมองเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ติดตั้งเขาจะไม่ขึ้นนะครับตัว R นะครับผมเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสร้างก่อนนะครับก็คลิกขวานะครับเลือก เลือก New นะครับ จากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Reaper เลยนะครับ ก็สร้างไปเลยนะครับผมกด Enter นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปที่ Reaper นะครับคลิกขวาเลือก New อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโฟลเดอร์นะครับตรงนี้พิมพ์ว่า วี เอส ที นะครับผม หรือจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับปึ๊บกด Enter ไปนะครับผม ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับทีนี้ผมก็ มาหน้าตาตรงนี้นะผมหน้าตาที่ ผมเตรียมไว้ให้นะครับก็ตรงนี้นะครับเริ่มจาก base ก่อนนะ สาม อาร์ ดี base นะดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปวางได้เลยนะครับนี่นะครับผมกดปุ่ม continue นะครับผม จากนั้นก็มาที่ตัวต่อไปนะผมมา plug in ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ปาดปาดลากทั้งหมดเลยนะผมแล้วคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากนำไปวางได้เลยนะครับผม กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับและตามด้วย continue นะครับผม จากนั้นก็มาตรงนี้นะครับผม มา Slayer นะครับ Slayer ตรงนี้นะผมก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งนะครับผมดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมนี่นะครับเมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาก็กดปุ่ม yes ไปนะครับผม จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะก็กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้มันจะเป็น Steinberg นะมันจะไปอยู่ที่ Steinberg นะครับให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับกดปุ่ม change นะครับผม กดปุ่ม change แล้วก็เลือกนี่นะครับ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผม ก็เลือกไปที่ Reaper นะครับผมตัวนี้นะครับผม เมื่อเลือก Reaper แล้วเลือก วี เอส ที นะครับผมจากนั้นให้กดปุ่มโอเคนะครับผมแล้วกดปุ่ม next นะครับผมก็ next ไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม finish ไปได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็ อ่า Slayer จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆอ่าตัวต่อไปเลยนะครับผม จากนั้นเราก็มาตรงปรับเสียงพิณตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามาจะมีสองโฟลเดอร์นะครับผมก็ตัวแรกก่อนนะครับ เราก็ลาก มาวางนะครับ กดปุ่ม continue นะครับผม จากนั้นก็ไปตัวที่สองเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ตัว reverb เนี่ยคลิกซ้ายค้างลากไปวางได้เลยนะครับ กดปุ่ม continue นะครับผม จากนั้นเราก็ถอยกลับมานะครับผมมาที่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพของปลั๊กอินต่างๆนะครับเพื่อนๆอ่า โอเคนะครับผมทีนี้แล้วก็มาตัวนี้นะครับตัว Amper ตรงนี้นะครับผมตัว amp นั่นเองนะครับผมก็คลิก คลิกขวาเลือก WinRAR นะผมเลือกเป็นแยกไฟล์ไปที่ Amper ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมนี่นะครับลากตัว .d ลาก .dll ตรงนี้นะครับไปวางได้เลยนะครับผม กดปุ่ม continue นะครับ จากนั้นนะถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็ลากตัวนี้ไปวางด้วยอีกตัวนึงก็ได้นะครับนี่นะ คน continue นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็พยายามจะสอนให้มันเร็วๆสักนิดหนึ่งนะเพื่อ จะได้จำกัดเรื่องเวลานะผมเนี่ยตัวนี้ก็ตัว Parser นี้ก็นำไปวางได้เลยนะครับ คลิกปุ่ม continue นะครับผม ตัว M M verb ตัวนี้ก็นำไปวางนะครับ continue ไปนะครับผม จากนั้นก็ตัวนี้นะครับตัว reverb ตัวนี้ก็คลิกซ้ายค้างลากแล้วก็นำไปวางได้เลยนะผมกด continue เหมือนกันนะผม จากนั้นเราก็จะมาตัวตัวนี้นะครับผม เจ เอ็ม วัน ตรงนี้นะครับเป็นปลั๊กอินกลองนะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะผม มีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes นะครับผม เพื่อทำการติดตั้งนะครับตรงนี้นะครับผมก็กดปุ่ม next นะครับ แล้วก็ agree ไปเลยนะครับ จากตรงนี้นะเขาจะไปอยู่ที่ Steinberg นะครับผมสังเกตดูนะ Program Files Steinberg ก็คือเขาจะไปอยู่ที่ หกสิบสี่ บิต Steinberg นะครับให้เพื่อนๆกด browse นะครับเพื่อเปลี่ยนเขานะครับผม จากนั้นมาที่ Drive C ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามานะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกซ้ายตรง เอ็กซ์ แปดสิบหก นี้นะ Program Files นะครับ ก็ไปหา Reaper นะผมดับเบิลคลิกเข้ามาเลือก วี เอส ที แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next นะครับผมก็ นี่นะครับมาอยู่ที่ Reaper แล้วนะครับตรงนี้นะครับ กด next ไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม finish ไปได้เลยนะครับผม จากนั้นก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวไททันตรงนี้นะก็คลิกขวานะครับผม WinRAR นะแล้วก็เลือกเป็นแยกลงที่นี่นะครับ แยกไฟล์ลงที่นี่ ก็คอยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ส่วนมากเพื่อนๆที่ติดตั้งไปแล้วจะมองไม่เห็นตัว .dll นะครับ เนื่องจากว่ามันมันอาจจะไปอยู่ที่อื่นนะต้องสังเกตได้ดีๆนะตัวนี้นะดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะ พอดีผมเตรียมไว้ให้แล้วนะเผื่อเพื่อนๆหาไม่เจอก็ก๊อปตัวนี้ไปวางได้เลยนะครับตัวนี้ .dll ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดติดตั้งครั้งแรกเนี่ยปกติมันจะไม่มีนะครับ ผมพอดีผมนำมาเตรียมไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็ติดตั้งตรงนี้เลยนะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ตัวไททันนะครับ ดูช้าๆนะครับตัวนี้นะกดปุ่มถ้ามีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปนะครับผม กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะมันจะไปอยู่ที่ Program Files เหมือนเดิมไหมครับ Program Files แล้วไปอยู่ที่ Korg Triton นะไปอยู่ใน หกสิบสี่ บิตนะครับให้เพื่อนๆกด browse นะครับผม จากนั้นก็ เลื่อนมาที่นี่นะครับ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะผม ก็มาที่ Reaper เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะดับเบิลคลิกเข้ามาเลือก วี เอส ที นะครับแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น standalone แล้วก็ วี เอส ที สอง หกสิบสี่ บิตตรงนี้นะครับ กดปุ่ม next ไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันจะไปอยู่ที่นี่นะครับ Steinberg หกสิบสี่ บิตนะครับนี่นะให้เพื่อนๆกด browse อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะ จากนั้นเราเลื่อนมาตรงนี้นะ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผม ถ้ามีหน้าต่างนี้เราก็อาจจะพับ ไปก่อนก็ได้นะเนี่ยนะนี่นะครับดับเบิลคลิกที่ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมก็ไปหาเจ้า Reaper เหมือนเดิมนะแล้วมันคลิกซ้ายเข้าไปนะครับกดปุ่ม วี เอส ที ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ อ่าจากนั้นก็นี่นะครับมาอยู่ Reaper วี เอส ที แล้วนะครับ ทำตามนี้แล้วเราหาเจอแน่นอนนะครับผมอ่าคลิกปุ่ม next นะครับผม install ไปเลยนะครับ เราก็จะรันแป๊บหนึ่งนะครับผม วิธีการก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากถ้าเกิดเราลง Sonar Cakewalk เอาไว้เนี่ยเขาจะไปอยู่ใน Cakewalk นะครับ หรือไม่ก็ไป Steinberg นะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ลงเอาไว้นะเพื่อนๆก็ต้อง วิธีการติดตั้งก็ต้องประมาณนี้ผมก็เราต้องเลือกเขานะครับ ว่าเขาว่าเราต้องการให้เขาไปอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ อ่า เสร็จแล้วกดปุ่ม finish นะครับผม ทีนี้นะครับเราลองมาใช้งานกันดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ จริงหรือเปล่านะตัวอื่นนี่เราติดตั้งไปหมดแล้วนะครับผม วิธีลงปลั๊กอินตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่านี่ตอนนี้ไททันจะมาอยู่ที่นี่แล้วเห็นไหมครับนี่นะฮะ ถ้าเกิดเราติดตั้งครั้งแรกนะถ้าเกิดเราติดตั้งไม่ไม่เป็นเนี่ยมันจะมามันจะมาแค่ตรงนี้เองนะผมเนี่ย คือมาแค่ห้าไฟล์นั่นเองนะตัว .dll มันไม่มีนะครับผม เพราะว่ามันจะไปอยู่ใน หกสิบสี่ บิตนะเพราะตัวนี้มันเป็น หกสิบสี่ บิตนะ อ่าแต่ว่าเราทำตามที่ผม บอกไปเมื่อกี้นี้ก็มันจะมาอยู่ที่นี่เลยนะผมอ่าทีนี้เราจะมาทดสอบดูนะครับผมว่า มันสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเจ้า Reaper ขึ้นมาได้เลยนะ นี่นะครับผมก็เปิด Reaper ขึ้นมานะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ ส่วน หกสิบสี่ บิตก็ ใช้วิธีเดียวกันนี่นะครับผม เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งปลั๊กอินต่างๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กดปุ่ม Option ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย Preference เสมอนะครับผม เมื่อได้แล้วนะครับผม ตรงอื่นตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอย่าลืมมองตรงนี้นะครับ วี ที ตรงนี้นะครับ ให้กดปุ่ม Edit นะครับผม กดปุ่ม Add อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อ่านะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับผม Program Files ตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมอ่า Cakewalk นี่พับไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็คือ สามสิบสอง บิตนั่นเองนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มานะครับผมที่ Reaper นะครับผม เราไปคลิกซ้ายเข้าไปแล้วกดที่ วี ที ตรงนี้นะครับ ที่เราเลือกไว้นะ วี ที นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับผม เสร็จแล้วให้กดเคลียร์ตรงนี้นะครับ clear cache and rescan ตรงนี้นะครับผม เขาก็จะจะทำการรันแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะรันมันนี้นะครับ มันจะมีออร์แกนเห็นไหมครับ จะมีออร์แกน มีเปียโน มีปรับเบส ปรับกีตาร์ต่างๆนะครับผม นี่นะครับ กลองก็มาแล้วนะครับ อ่าสำหรับสำหรับปลั๊กอินตัวอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็อาจจะนี่นะครับไททันเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไททันมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่นะมีแบตเตอรี่สี่ด้วยพอดีว่าผมอ่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะไว้ไว้คลิปหลังๆนะเดี๋ยวผมจะลงให้นะแบตเตอรี่สี่นะโปรเจกต์แบบปลั๊กอินแล้วก็โปรเจกต์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ไฟล์ไฟล์ชิ้นดนตรีนะครับ เพื่อนำไปสร้างโปรเจกต์แบบง่ายๆนะครับ เพื่อเพื่อนำมาใช้กับ Reaper ดูนะครับผม ยังมีผมยังมีปลั๊กอินอีกหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยแจกนะครับ ก็ลองคอยติดตามดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ตรงนี้มี Guitar Rig ห้าด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าที่ผมแจกไปยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่มานะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะไฟล์ใหญ่เกินไปนะผม ค่อยๆทำไปนะครับ นี่นะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม apply ไปนะผม จากนั้นกดปุ่มโอเคไปนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สมมติว่าตอนนี้ผมสร้างโปรเจกต์ไว้แล้วนะครับ อ่า สมมติว่าตรงนี้นะครับ ผมจะสร้างเป็น input MIDI loop MIDI port เลือกเป็น channel สิบนะครับ สมมติตรงนี้ผมจะให้เป็นกลองนะครับตรงนี้ อ่า ก็เหมือนเดิมนะ กดกดปุ่มแดงไว้ กดปุ่มเปิดลำโพงนะครับ จากนั้นก็ไป เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม เขาจะรันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม new เนี่ยคือว่า ก็คือว่าที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ยปลั๊กอินต่างๆนะครับ อย่างอย่างเช่นผมลงกลอง เจ เอ็ม วัน ไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ ก็เลือกกดปุ่ม add นะครับผม นี่นะครับกลองเขาจะมาแล้วนะฮะ เห็นไหมเราสามารถไปปรับเสียงปรับอะไรได้นะฮะ เราอาจจะสร้าง track กลองไว้หนึ่งก่อนหนึ่ง track ก่อนก็ได้ แล้วก็เอาปลั๊กอินตรงนี้ไปวางนะครับ ส่วนพวกปุ่มต่างๆ นี่ก็กดขึ้นกดลงปรับเสียงระดับเสียงได้นะครับตรงนี้นะครับเบสนี่คือกลองกระเดื่องนะครับ ผมก็คลิกซ้ายค้างเอาไว้แล้วก็เลื่อนนะครับ ผมเลื่อนปุ่มอย่างนี้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ มันจะมีตัวเลขวิ่งให้เรานะปรับนะครับผม โอเคนะครับ อ่า ผมจะกด remove ลบทิ้งไปก่อนนะครับ อ่า สมมติว่าปิดหน้าต่างนี้ไป สมมติว่าตัวนี้นะ ผมจะสร้างเป็น track ชิ้นดนตรีนะครับ อ่า อย่างเช่นเบสก็ได้ครับ อ่า เบสซิ่งนะนี่ถ้าเกิดว่าเราคลิกปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น Rising Pro ตัวเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับที่เครื่องหมายถูกไว้ด้วยนะผม อ่า ลองเปิดฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเสียง อ่า เสียงเบสนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มปลั๊กอินนะ เพื่อนๆอาจจะกดปุ่ม add ตรงนี้ก็ได้นะผม ก็มาดูที่เบสนะครับผมเนี่ย สาม อาร์ ดี เบสที่ผมลงไว้ให้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็กดปุ่ม add ไปนะครับผม อ่า นี่นะครับ เขาสามารถเลือกปรับได้แล้วนะผม นี่จะปรับได้ ปรับเสียง ปรับอะไรได้หมดนะครับผมเนี่ย ปรับได้หมดนะครับ คือปรับได้หมดทุกปุ่มนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆสามารถเลือกปรับได้นะ นี่ก็จะมีปุ่มพวกค่าต่างๆให้เราเลือกปรับได้เลยนะครับ กดปุ่ม on ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาลองดูเจ้า สมมติผมจะตรงนี้นะครับผมก็ติ๊กเป็น Loop MIDI Port เป็น All Channel ไปนะครับ จากนั้นก็ กด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สมมติว่าผมจะลง Slayer เงี้ยนะครับผม Slayer Slayer มีสองตัวนะครับตัวนี้นะครับ ไปปรับพวกกีตาร์โซโล่นะครับผมนี่นะ นี่นะเขาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถเลือก preset มาลงก็ได้นะผม หรือจะปรับปุ่มต่างๆนี่นะคือปรับได้หมดทุกปุ่มนะผมเนี่ยนะ อี คิว อะไรได้หมดเลยนะผม ลองไปเล่นดูนะลองไปศึกษาปรับดูนะครับผมก็ ปรับ gain ปรับอะไรได้หมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลบไปก่อนนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมจะลง นะครับเนี่ยครับไททันอยู่นี่นะผมเห็นไหมมันจะเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะผม ซึ่งมันก็คือ หกสิบสี่ บิตนั่นเองแต่เรามาใช้กับสามสิบสอง บิตนะครับ ผมกดปุ่ม add นะครับตรงนี้อาจจะ อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับหรือจะเกิดจอค้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมกด add ไปเลยนะครับ เพราะว่าไฟล์เขาค่อนข้างที่จะ นี่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่สนใจนะครับ อ่ามาแล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับก็ทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่แบบว่าแตกไฟล์มาแล้วใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งนะครับผม สามารถใช้งานได้นะครับผม ส่วนมากจะเน้นโปรแกรมที่ไม่ต้องติดตั้งจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องหนักเครื่องนะสำหรับคนที่ ต้องการสเปคคอมที่ไม่สูงมานะนี่ครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกปรับได้หมดทุกปุ่มนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมแล้วก็มีฟังเสียงได้ด้วยนะ นี่นะประมาณนี้นะครับผมถ้าเราจะเลือกชิ้นดนตรีนะครับนี่มันจะมีปรับ High ปรับ Low ได้นะตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะสามเหลี่ยมเล็กๆนะ เราสามารถเลือกชิ้นดนตรีต่างๆได้นะครับข้างล่างนี้นะครับผมเลื่อนเมาส์นะครับขึ้นลงหรือจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะตรง search นะครับ double click ซ้ายเข้าไปนะครับสมมติผมจะพิมพ์กีตาร์นะครับ จากนั้นก็กีตาร์จะขึ้นมาให้เราแล้วนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะสมมติว่าผมเลือกกีตาร์คอร์ดสักตัวนึงนะ ก็ double click เข้าไปนะครับนี่นะเขาก็จะมีประมาณนี้นะให้เลือกปรับนะคือปรับได้หมดทุกปุ่มนะครับผม ก็นี่นะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะผม ถ้าเกิด เพื่อนๆน่าจะลอง ทำดูนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่นะลองไปศึกษากันดูเพิ่มเติมนะผมสอนไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาแจกปลั๊กอินต่างๆนะครับผมเดี๋ยวดูว่า จะเป็นแจกตัวไหนอีกนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม